ช่วงควรรู้คู่รถสนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก ครับคุณผู้ชมครับในช่วงควรรู้คู่รถในสัปดาห์นี้เรายังคงอยู่ที่บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์นะครับในเรื่องของการบริการหลังการขายหรือที่เรียกการบริการเรื่องของ service รถต่างๆ ที่ซื้อจากบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลไปนะครับก็ถึงระยะเวลาที่จะทำการ service ครับเดี๋ยวตามไปดูครับว่าช่วงโควิดนี้จะเป็นอย่างไรในเรื่องของการบริการหลังการขายนะครับการบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องต่างๆ ที่เกิดขึ้นของ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์กันครับ ตอนนี้ผม ขึ้นมาพักผ่อนที่ตรงจุดบริการ
ครับ
ลูกค้านะครับในเรื่องของส่วนพักผ่อนหรือการรอก่อนที่รถจะเสร็จนะครับข้างบนเป็นยังไงบ้างครับน้องยุทธเห็นโอ้อลังการมากเลย
ครับ ครับ ที่เราอยู่วันนี้นะครับพี่หมูนั่นคือในส่วนของอาคารที่เรียกว่าบริษัทตรีเพชรอีซูซุบริการชั้น2นะครับเป็นพื้นที่รับรองลูกค้า
ครับผม ครับผม ครับ
ที่พี่หมูเห็นครับก็คือเขาจะมีการเตรียมของว่าง
อืม
อาจจะแต่ละวันไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ด้านหลังของเราเนี่ยคือเป็นพื้นที่ของ kids zone ก็คือพื้นที่ของเด็กนะครับแต่ก็มีการจำกัดการเข้าแล้วก็ต้องเช็คว่าโอเคหรือเปล่า
อื ม ครับผม
แล้วก็ส่วนที่ไปปิดชั่วคราวก่อนเพื่อเว้นวรรคในส่วนของที่เราจะต้องใช้มาตรการคัดกรองป้องกันและให้ความปลอดภัย
ครับผม ครับผม
ก็คือเรื่องของห้องพักที่พักนะครับ
ครับ ครับ
บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมีห้องนอนให้ลูกค้าด้วยก็มีลูกค้าบางอาชีพที่เขาขับรถข้ามวันข้ามคืนทั้งคืนบางทีก็มีใช่ครับ
อืม อ๋อมาไกล มาต่างจังหวัดมาอะไรแล้วมาพักผ่อน
อาจจะมาจากที่ทางไกลตอนสักกลางคืนแล้วก็มาถึงที่ตอนเช้า
ครับ ครับผม ครับผม
ก็เลยมีห้องพักให้ลูกค้าตอนนี้ขอปิดไว้ก่อน
อืม ครับผม
แล้วก็มีพื้นที่โรงหนังนะครับ
ครับผม
บางพื้นที่อาจจะเห็นนะครับว่านั่งทำงานไปด้วยก็ได้แล้วก็เห็นว่ารถยนต์ของตัวเองนั้นทำการซ่อมผ่านกระจกใสๆตรงนั้นก็ได้
ครับ ครับผมที่สำคัญคือที่เห็นอยู่ตอนนี้ไม่ได้ว่านอกเหนือจากตรงนี้แล้วยังมีแอปพลิเคชันในเรื่องของ
ครับ
Android และ iOS
ใช่ครับ
สามารถเข้าไปตรวจสอบได้
ใช่ครับก็คือว่าในส่วนของการแสดงสถานะครับก็คือหลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
ครับผม
เว็บแอปพลิเคชันครับ My Isuzu
ครับผม
เราใช้สิทธิ์ในการที่จะเป็นส่วนลดพิเศษแล้วเราก็เช็ค status ไปนะครับ
ครับ อ่า
ทีนี้จุดสุดท้ายครับที่อยากจะเรียนพี่หมูคือว่าสำคัญมากก็คือ
ครับ ครับผม
หลังจากรถยนต์ซ่อมเสร็จ
ครับผม
เราจะต้องให้ความมั่นใจลูกค้าอีกหนึ่งขั้นก็คืออยากเรียนว่ารถยนต์ซ่อมเสร็จหัวหน้างานจะมาทำการตรวจเช็ครายการว่า
ครับ ครับผม
ซ่อมครบเรียบร้อย
ครับผม
นำรถไปล้าง
ครับผม
พอล้างรถยนต์เสร็จครับจะมีพื้นที่ทั้งหมดคือชั้น4นะครับพื้นที่ชั้น4นั้นออกแบบมาเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่นั้นใส่ชุดป้องกันอย่างเต็มที่แล้วก็พ่นฆ่าเชื้อด้วยน้ำยาที่ฆ่าเชื้อโควิด -19 แล้วก็จะส่งมอบรถลูกค้าต่ออีกทีหนึ่ง
ครับผม อื ม เอาง่ายๆคือความสะอาดครบนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องโควิดนะครับสามารถลูกค้าสามารถนำรถเข้าบริการได้เลย
ใช่ครับ